บันทึกไทยเบฟหน้านี้เพื่อสร้างสรรค์สิ่งดีๆสู่สังคม
ไทยเบฟร่วมอนุรักษ์ช้างไทย
พาช้างมาตรวจสุขภาพ เย้
สำนักทรัพยากรบุคคลและโครงการพัฒนาชุมชน สำนักกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน นำพนักงานจิตอาสา บริษัทในกลุ่มไทยเบเวอเรจกว่า 50 คน ออกเดินทางไปยังศูนย์คชศึกษา หมู่บ้านช้าง บ้านตากลาง และโครงการคชอาณาจักร อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ เพื่อตรวจรักษาสุขภาพ รักษาช้าง จำนวนทั้งหมด 120 เชือก ปลูกพืชเพื่อเป็นอาหารช้างบนเนื้อที่ 2 ไร่
เราเองเราไทยเบฟเนี่ยเราก็มีความผูกพันกับช้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยการมา ปลูกอาหารช้าง รักษาช้างก็จะทำให้เราดูแลช้างของเราที่มีอยู่เนี่ยให้สืบเนื่องต่อไปนะคะ
เหล่าบรรดาพนักงานจิตอาสาช่วยกันทำหน้าที่ในฐานะผู้ช่วยสัตวแพทย์ ลงทะเบียนสืบประวัติช้างและควานช้าง พร้อมทั้งเตรียมเวชภัณฑ์เพื่อป้อนยาให้กับช้าง โดยนายสัตวแพทย์อลงกรณ์มหันนบและนายสัตวแพทย์ภัทรพลมณีอ่อน ซึ่งเป็นสัตวแพทย์ผู้ตรวจรักษาช้าง ให้เกียรติมาร่วมกิจกรรมครั้งนี้ หลังจากที่ตรวจสุขภาพช้าง ได้มีการจัดเลี้ยงอาหารให้กับช้างที่มาเข้ารับการตรวจรักษาด้วย
กิจกรรมวันนี้ถือว่าเป็นการสานสัมพันธ์ระหว่าง พนักงานในองค์กรด้วยนะครับที่ได้มาเจอกัน ซึ่งบางคนไม่รู้จักกันมาก่อนเลยนะครับ มันมีค่ามากๆเลยกับกิจกรรมที่ได้มาถึงชุมชน แล้วก็เราเองได้เรียนรู้กับกิจกรรมใหม่ๆด้วยครับ
ไทยเบฟร่วมดูแลช้างให้มีสุขภาพดีอย่างยั่งยืน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน